สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ TikTok ค่ะ ตอนนี้นะคะกระแส TikTok เนี่ยมาแรงมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะการเพิ่มไลค์ TikTok จำเป็นมากๆค่ะสำหรับยุคนี้ใช้แค่ลิงก์ค่ะในการทำไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นนะคะ account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน ส่วนขั้นตอนการเพิ่มไลค์ TikTok เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะจากในคลิปนี้
ค่ะ เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ pump follow dot com นะคะ ล็อกอินอีเมล password เลยค่ะ ตรงหน้าคำสั่งซื้อนะคะ หัวข้อการบริการเนี่ย ให้เลือกคำว่า TikTok ค่ะ ตรงแพ็กเกจนะคะ ให้เลือกปั๊มหัวใจ TikTok ค่ะ ตรงลิงก์นะคะ ให้เราคัดลอกลิงก์จาก TikTok มาเนาะ วิธีการก็คือเข้าแอป TikTok ค่ะ เลือกมาหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็กดจุดสามจุดค่ะ
จากนั้นก็กด Copy Link ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็ได้ลิงก์มาแล้วเนาะ ก็นำไปวางได้เลยค่ะ ตรงช่องจำนวนนะคะ ก็ให้เราใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยค่ะ ยอดเริ่มนะคะ ยี่สิบสี่ ไลค์ เดี๋ยวอุ้มก็จะ refresh หน้าจอเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ refresh หน้าจอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ขยับไปที่ หนึ่งร้อยแปด ไลค์แล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็ใกล้ครบแล้วนะคะ เพราะว่าของเดิมอุ้มมี ยี่สิบสี่ ไลค์เนาะ แล้วอุ้มก็ใส่เพิ่มไปอีก หนึ่งร้อย นะคะ ยอดขึ้นไวมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ รอไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะคะ เวลามีคนมาไลค์หัวใจนะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้ด้วยนะว่าใครบ้างที่มาไลค์ของเรา แล้วตอนนี้นะคะ ยอดไลค์หัวใจก็ขึ้นครบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ TikTok ค่ะ ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าทำได้จริงยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตานะคะ และที่สำคัญรอยอดไม่นานด้วยจากที่อุ้มจับเวลานะคะหนึ่งนาทีเนี่ยยอดไลค์นะคะค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ หากใครสนใจนะคะอย่ารอช้า สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยนะที่ ไลน์ แอสไซน์ ปั๊ม IG ไทยค่ะ อุ้มจะขึ้น ไลน์ แอดไว้ให้ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็น ไลน์ Official เลย เวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์ at sign ด้านหน้าด้วยนะคะทุกคน ร้านนี้นะคะเขาเปิดให้บริการทุกวันค่ะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าทักไปตอนไหนนะคะ ก็ทำได้เลย เพราะว่าเขามีแอดมินนะคะคอย standby รอตลอดเวลาเลย เช้าสายบ่ายดึกนะคะทำได้หมด อุ้มเคยทักไปตอนตีสามอย่างเงี้ยก็มีคนตอบค่ะ และที่สำคัญนะคะแอดมินร้านนี้ตอบไวมากทุกคน อันนี้คือการันตีเลยข้อหนึ่ง เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ